สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับเก่งค่ะ จาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะสุดหล่อที่เก่งเลือกนำมาค่ะ เป็น Ford Ranger นะคะ รุ่น Cab ค่ะ XL Plus ค่ะ มาในราคา 663,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถนะคะเป็นสีดำนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 160 แรงม้าค่ะ แรงบิด 385 นิวตันเมตร เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาชมกันเลยนะคะ ว่าสุดหล่อแต่งอะไรไปบ้างค่ะ เริ่มจากที่ด้านหน้านะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นชุดแต่งนะคะ F150 Spider นะคะ จะประกอบไปด้วยกระจังหน้านะคะ พร้อมตัวอักษร Ford นะคะ พี่ๆสามารถเลือกสีได้ด้วยนะคะ ว่าอักษรตัวนี้ต้องการเป็นสีอะไร อันนี้ลูกค้า request มาเป็นสีดำเงานะคะ ไฟ LED 3 จุดตัวนี้เป็นแสงสีส้มสามารถใช้งานได้จริง ๆนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวกันชนหน้านะคะ ไฟหรี่รูปตัว C นะคะ แสงสีขาว แล้วก็ไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มเติมให้เช่นกันนะคะ ถัดขึ้นมานะคะจะเป็นครอบไฟหน้าค่ะ ตัวนี้นะคะครอบไฟหน้าเพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟนะคะ แล้วก็เดิมๆแล้วเจ้า XL Plus ตัวนี้นะคะ ไฟเดิมจะเป็น Multi Reflector นะคะ แต่เก่งทำเป็นไฟหน้า Mustang ให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟนะคะโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยค่ะพี่ๆสวยโดดเด่นมากๆ เวลาเปิดมานี่สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ชุดแต่ง F150 Spider นะคะ จะมาพร้อมกับตัวนี้เลยโป่งล้อนะคะ ขนาด 6 นิ้วนะคะ ตัวนี้แบบไม่มีหมุดนะคะ ไม่ได้เจาะตัวรถของพี่ๆเลยนะคะ แต่ติดกิ๊บล็อกอย่างแน่นหนาค่ะ ถัดมาในส่วนของล้อนะคะ ตัวนี้เป็นขนาด 18 นิ้วค่ะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 265 60 R18 ค่ะ มาพร้อมกับยาง Hankook นะคะ และแม็กลายก้านแบบนี้นะคะ หน้าดำค่ะ ขอบแดง พี่ๆสามารถเลือกได้นะคะ ว่าต้องการเป็นแม็กลายยางจับคู่กับอะไร และที่เพิ่มเติมให้จะเป็นเบ้ารองนะคะ มือเปิดค่ะสีดำด้าน ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือ แล้วก็กันสาดตัวนี้เข้ารูปแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขา4ชิ้นด้วยกันนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ค่ะลายกราฟิกนะคะ ด้านข้างตัวรถคำว่า Ranger นะคะ อันนี้ที่เพิ่มเติมให้นะคะ แล้วก็ในส่วนครอบฝาถังน้ำมันค่ะ ที่มาในสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ใช้งานบ่อยก็จะเหมาะมากๆเลยนะคะ ที่เป็นสีดำด้าน สติกเกอร์ลายกราฟิกนะคะ ด้านท้ายรถคำว่า Ranger ค่ะ ถัดมาที่ด้านท้ายรถนะคะ ที่เก่งเพิ่มเติมให้จะเป็นครอบไฟหน้าค่ะขอโทษค่ะครอบไฟท้ายนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็เบ้ารองมือเปิดนะคะ ทรงปลายดาบแบบนี้เลยค่ะพี่ๆมาพร้อมกับตัวนี้ด้วยค่ะ กล้องนะคะ เดี๋ยวเก่งพาไปดูด้านในอีกทีนึงนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นกล้องถอยนะคะ แสดงผลที่หน้าจอด้วย แล้วก็สติกเกอร์นะคะลายกราฟิกนะคะคำว่า Ranger ตัวนี้เลย พี่ๆเลือกได้นะคะ แล้วก็กันชนท้ายนะคะ ตัวนี้ค่ะ ที่เก่งเพิ่มเติมให้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าด้านในนะคะ เก่งเพิ่มเติมอะไรบ้าง สวยมากๆเลยค่ะ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเก่งเปิดตัวเบาะแคปให้แป๊บนึงนะคะ นี่เลย โอโถงกว้างขวางมากๆค่ะพี่ๆค่ะถึงแม้จะเป็นแคปนะคะ แต่ว่าห้องโดยสารด้านหลังนะคะ สามารถนั่งได้อย่างสะดวกสบายเลยนะคะ และที่เก่งเพิ่มเติมให้ตัวนี้ค่ะ เป็นเบาะแคปนะคะ แบบนี้เลย ตัวนี้นะคะก็เป็นพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มีน้ำหนักเบานะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็ที่เพิ่มเติมให้นี่เลยเป็นเจ้าจอนะคะ Android ค่ะ ขนาด9 นิ้วใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ เป็นเมนูภาษาไทยค่ะ ที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ดู YouTube ได้ รับสายได้โทรออกได้นะคะ ตัวนี้มาพร้อมระบบ entertain ต่างๆ สามารถดู YouTube ได้นะคะ แล้วก็มีระบบนำทางด้วย แล้วยังไม่พอค่ะ มาพร้อมกับระบบนะคะ กล้องบันทึกหน้า แล้วก็ กล้องถอยนะคะ ตัวนี้ก็แสดงผลที่หน้าจอนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะของเจ้า Cab XL Plus ตัวนี้นะคะ พี่ๆค่ะมีถุงลมนะคะนิรภัยนะคะ คู่หน้านะคะ แล้วก็มีระบบ ABS ค่ะนะคะ EBD นะคะ กระจายแรงเบรกให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะลูกค้าสนใจนะคะ Ford Ranger ค่ะ หรือ Ford Everest นะคะ สามารถทักทายสอบถามเข้ามาได้ค่ะ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวเก่งจะขึ้นไว้ที่ด้านล่างนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ กับเจ้า XL Plus Cab ตัวนี้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งค่ะ ราคา 663,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลมแรงมากๆเลย ได้ค่ะ เดี๋ยวยังไงพบกันนะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ ทางช่อง Channel YouTube ค่ะ โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ และทางเพจนะคะ โปรโมชั่น Ford นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งนะคะทำในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน คอนเซปต์เก่งเลยค่ะ ลูกค้าพร้อมจบเก่งพร้อมจัดให้ค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย